ตื่นนอนตีสามตีสี่ วันนี้เราจะไปตกปลา
อ่าครับครับสวัสดีครับผม
เมื่อวานบอก
ก็วันนี้ก็มาพบกับผมกันแล้วนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้ คนเดิมนะครับผม
เพื่อนไปออกหมายกันวันนี้
อ่าครับก็วันนี้ผมจะพา อ่าไปตกปลาตกสปิ๋วนะครับกับพาไปไม้
เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มี
อ่าไม้หน้านิบงรีสอร์ทยะลานะครับหรือว่าไม้เก่าไม้เดิมนะครับในตำนานนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ
ยางกระดีกบกระจดเราพร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
อ่าเป็นไม้บิ๊กซีเสียแล้ว นะครับ เพราะว่าเขากำลังสร้างบิ๊กซีนะครับ ก็ มากับฝนตกพอดีนะครับ
ช่อนชะโดกระสูบใส
ออกจากบ้านก็คือฝนไม่ตกนะครับนี่มาถึงอ่า
ดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป
อ่าแถวแถวอ่า สเต็งนะครับแม่น้ำ
ตรดลัดเลาะตามคลอง
อ่าปัตตานี นะครับผมก็เลยฝนตกผมก็เลยเอาแวะ
เพื่อนพ้องอุดมการเดียวกัน
รอให้ฝนแรงก่อน นะครับครับเดี๋ยวเราก็
ออกบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น
ไปพบกันที่ไม้นะครับผม ก็เดี๋ยวท้ายอ่าบรรยากาศ
เพราะเรานั้นชอบการตกปลา
อ่าริมคลองให้ดูกันก่อนนะครับผม
ตกปลาสายหน้าดินก็มี
อ่า นะครับ นู่นครับรถจอดอยู่นะครับนั่นก็เดินเข้ามานะ
เหยื่อหลักๆก็มี ทั้งรำขนมปัง
กับบรรยากาศริมคลองนะครับแม่น้ำปัตตานีนะครับ
ไส้เดือนเหยื่อหมักต่างๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
อันนี้ก็คืออ่าแถวสเต็งนะครับผม กับแม่น้ำปัตตานีเนี่ย อ่านี่นะครับผมสภาพไม้อ่าบ่อนิบงรีสอร์ทตอนนี้นะครับผมกระน้ำขึ้นมาเยอะอีกแล้วนะครับ ก็นี้นะครับที่ว่าผมพาข้าวมาตกนะครับ แต่ว่าฝนมันตกมาซะก่อนนะครับจะกินไม้นะครับจะมานไม้นะครับก็เดี๋ยวอ่าไปลุ้นกันนะครับ นะครับตอนนี้ก็คือเป็นไม้บิ๊กซี่ได้แล้วนะครับ เขากำลังอ่าทำบิ๊กซี่นะครับผม ก็แต่ก่อนคือกลางลังที่ว่าผมนั่งก็คือเป็นป่านะครับ ตอนนี้คือเขากำลังอ่า ปรับสภาพ
ตื่นนอนตีสามตีสี่
นาดินนะครับทำบิ๊กซี่นะครับ
วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผบว่า
ครับ ไม้ก็ สวยเลยนะครับน้ำขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
นัดเพื่อนไปออกหมายกันวันนี
อ่าครับก็เดี๋ยวเราก็
้
ไปลุ้นกันนะครับ
เหยื่อปลอมพร้อมคันเบ็ดที่มี
วันนี้นะครับหลังจากที่ว่าผมหยุดไปก็หลายเดือนนะครับไม่ได้ทำคลิปตกปลาเลยนะครับ
พร้อมลุย ขี่มอเตอร์ไซค์คันเดิมคันเก่งเพื่อนก็เป็นกันเองไปด้วยกันทุกที่
นี่ครับไม้นะ ไม้บิ๊กซี่นะครับตอนนี้นะ
ช่อนชะโดกระสูบไซ ดีๆตัวเล็กๆก็มีแต่เราไม่เอาเราปล่อยไป ขับรถลัดเลาะตามคลองกับเพื่อนพ้องอุดมการณ์เดียวกัน บ่อบุฟเฟ่เราก็ไม่หวั่น เพราะเรานั้นชอบการตกปลา ตกปลาสายหน้าดินก็มีเหยื่อหลักๆก็มีทั้งรำขนมปัง
อ่าครับก็สวัสดีกันอีกรอบนะครับผมอ่าครับก็วันนี้ก็
ไส้เดือนเหยื่อหมักตางๆตกเอาบ้างปล่อยบ้างวิธีคนตกปลา
ผมพามาตกปลาตก่สปิ๋วนะครับมากับเป็นไม้อ่านานิบงรีสอร์ทยะลานะครับผม เหยื่อที่ว่าอ่าผมจ่ายตกก็คือเหมือนเดิมนะครับเหยื่อหมักควิดผสมกับขนมปังของลุงโอนะครับนั่นก็จะเกี่ยวอ่ากุ้งสดนะครับที่ตาเบ็ดนะครับกุ้งนะ
เพราะเรานั้นชอบตกปลา
กุ้งสด กุ้งสดนะครับ ก็คือไม้นี้ก็คือตัวนี้ก็คือเป็นไม้อ่าบิ๊กซี่เซเลวนะครับเพราะว่าอ่าตอนนี้ก็คือเขากำลังปรับสภาพนาดินอยู่นะครับก็คืออ่า ก็ทำเร็วมากเลย นะครับผมก็ถ้าว่าเสียงดังอะไรยังไงนะครับก็ต้องขออภัยด้วย นะครับเพราะว่าอ่ารถเขาก็กำลังอ่าปรับสภาพนาดินกำลังทุ่มดินอยู่ นะครับผมนะครับก็มาลุ้นกันนะครับวันนี้จะมาเหล่าไม้นะครับกับไม้เดิมไม้เก่าในตำนานนะครับ กับผมก็หยุดไปก็คือนานเลยนะครับไม่ได้ออกมานะครับไม้นี้นะครับหลังจากที่ว่าอ่าน้ำแห้งนะครับน้ำแห้งนั่นก็มีชาวบ้านเข้ามาตอดแหลงกัดนะครับที่ว่าผมเวียน มาดู นะครับนั่นก็เมื่อวานนะครับพอดีผมผ่านอ่าไปอ่าซื้อกับข้าวที่ตลาดนะครับก็เลยมาทางนี้ก็เห็นน้ำมันมันช่วยมากเลยนะครับก็เลยพาอ่าเพื่อนเพื่อนอ่าพี่ๆนานานั่นก็ เอฟ ซี นะครับ มาอ่าตกกันลาวนะครับไม้นี้นะครับไม้เก่าไม้เดิมในตำนานนะครับผม นะครับกระลุนกันนะครับลงเบ็ดเรียบร้อยนะครับตอนนี้นะ ก็จะได้ตัวไม่ได้ตัวก็คือไม่ใช่ปัญหานะครับโอเคฮะไอ้ได้ออกอ่ามาไม้ตกปลาก็อ่าสบายใจเลยนะครับผม กันจะได้วัดไม้นะครับวันนี้นะครับหลังจากที่ว่าไม่ได้วัดเบ็ดนานนะครับผม ให้ทุนมีอาการทุนขยับอ่าก็ได้วัดก็โอเคเลยนะครับถึงว่าไม่ได้ตัวนะครับผม เอาเลยครับผมเอาเลยครับผม จมแล้ว อืม ว้าวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับได้วัดกัน <laughs> มีกำลังใจขึ้นมาแล้วนะครับผม มีลุ้นนะครับ
สายเอ็นเป็นสายยาวถูกเวียงวิวพลิ้วไปในสายลม ฟ้างามดูน่าชมแดดกำลังใส
ที่การเกี่ยวกุ้งนะครับก็คือเราเกี่ยวจากอ่าหางนะครับนั่นก็มา
นกบินยังร่าเริงผ่านแผ่นน้ำโผลงบนพื้นทราย
ที่หัวมันนะ
น้ำเย็นสบายน่าอิจฉาฝูงปลา ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
มันก็เอาเหยื่อห่อนะครับ
แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกด
ห่อตัวกุ้งนะ ห่อีให้มิดเลยนะครับผม
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน
ก็เหมือนกับว่า เราอ่าหอยไปในตัวด้วยนะนะนะครับ
มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน รักใครแต่เขาเมินได้แต่รักก็ทำให้ชื่นใจ ถึงจะไม่ได้ใครก็ไม่มีเสีย แค่มีเธอให้มองได้มองเธอหัวใจก็หายเพลีย ได้คุยแค่เนี้ยก็หลับก็ฝันด
อ่าครับก็ตอนนี้ก็คีรึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับผม
ปลาน้อยไม่ยอมลงฮุบเหยื่อเลยเหมือนมันจะรู้
ก็ น่าจะเป็นลูกปลานะครับข้าวมาตอดเบาๆนะครับ ตุนขยับเบาๆ
แต่ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
เข้ามาเล่นอยู่นะ กันนิ่งเลยนะครับผมเงียบเลยนะ
ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน มาตกปลาแค่เอาบรรยากาศพักหัวใจเต็มวัน ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันไม่เลวเหมือนกัน
อ่าครับก็น่าว่าได้กลับนะครับวันนี้นะครับ ว่าตอนนี้กันหนังมากกันชั่วโมงกว่าๆเลยนะครับเกือบสองชั่วโมงเลยนะครับ
ปลาไม่มีถ้ามีบรรยากาศคุ้มเวลาพอกัน
ก็คือ อ่าเงียบเลยครับผม ครับมีแต่อ่าลูกปลานะครับลูกปลาตัวเล็กๆนะครับข้าวมาตอดนะครับก็คือตุนขยับเบาๆนะครับครับพอเอาเหยื่อขึ้นมาก็คืออ่าลอยมันกัดอ่ากุ้งนะครับลอยกัดหางกุ้งกัดกัดตัวกุ้งนะครับก็คือ อ่าก็เหมือนกับว่ามันอ่ากลืนข้าวปากไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวมันเล็กเกินนะครับผม อ่าครับก็น่าว่ากลับนะครับวันนี้นะครับก็คอย อ่า อืมเลยครับ ตัวเล็กแน่นอนนะ ไม่ติดนะครับผม จมหายไปเลย อ่าครับกลับนะครับผม กัดลงไปกันนิ่งเลยนะครับ อ่าครับกวันนี้ก็คิดเสียว่าอ่าพามาดูไม้อ่าไม้เก่าในตำนานกันแล้วกันนะครับผมไม้อ่าหน้านิบงรีสอร์ทยะลานะครับก็ตัวนี้ก็คืออ่าต่อไปก็คือต้องเรียกว่าไม้อ่าบิ๊กซี่ยะลา นะครับ อ่าครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมอ่ะครับลากันก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ กัดเฮลนะครับวันนี้นะครับ